กับตอนกับผมที่โอเควันนี้เราจะมาเล่น Minecraft โอเคแล้วน้องมินถามว่าอะไรนะ
ทำไมทีต้องเรียกว่าปืน ทำไม ฮะ
อ๋อก็เพราะว่าปืนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
กัน แล้วมีอะไร
เจอปืนคือ
เจอกันเจอกัน
เฮ้ยน้องมินวิธีสงสัยมานานแล้ว
อะไร สงสัยเรื่องอะไร
เนี่ย
เรื่องอะไร
ดูดิทำไมมันเป็นแบบเนี้ยทำไมมันเป็นรูปกงจักรแบบเนี้ย กดแบบ
ที
อะไร
เราน้ำมันก็ไม่มีอะดิ
เดี๋ยวขอดูก่อน
ก็มันเป็นไอ้นี่
อ๋อใบมันดูสวยเนาะ
แล้วทีไปทำอะไรกับมันเนี่ย
ก็ตักมันเนี่ย
ราดน้ำให้ใหม่เลย
ลาดแล้ว จบปะ ไม่ได้บอกเล่นแบบนี้กันเลย
ใช่
เป็นไงเป็นไงชั้นตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับตกปลาแล้วกันครับนี่เราต้อง
<laughs> ดาดีดา
ทำสิ่งพิเศษ
ดาดีดา
ขุดเร็ว
อันนี้เอาไว้ตักน้ำ จากบ้านเราจะได้ไม่ต้องขี้เกียจเดินไปตัก
ขุด ท็อตเจ้าจงหายไป แล้วก็เพื่อความปลอดภัยก็เราก็จะแปะเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เราก็จะทำตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะทำการอุดตรงนี้เอาไว้
เสร็จแล้วน้ำแบบ infinity
เดี๋ยวพิธีจะทำน้ำ infinity ที่เหนือกว่ามิ้น ให้ดู
ทำเป็นน้ำตกเลย
โอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ แปะ แปะ โอเคกลายเป็นน้ำนิ่งเรียบร้อย ใช่ไหม นี่ดูของพิธี ออกไปดูข้างนอกแป๊บ นี่ดูของพิธี ดูน้ำพิธี เนี่ย
อะไร
น้ำพิธีเจ๋งกว่าเมียน
ไอ้เจ้าซื่อทำน้ำตกทำไม
ก็เดี๋ยวนี่
แล้วมันใช้น้ำแบบ infinity เหรอ
ใช่น้ำตกโดยน้ำ infinity เป็นเนี้ยโอ้
แต่เราต้องขี้เกียจเดินลงมาตัก
ฮะไม่ต้องเดินลงมาตักนะข้างบนมันมีแล้วเวลาอยากไปแบบลับๆเวลาอยากไปแบบลับๆแล้วก็ปีนน้ำไป ช้าจัง
เอาน้ำให้หมดเลย
เฮ้ยมีนไม่
เป็นไร
อ๋อนึกว่าจะเอาน้ำพิธี เอาน้ำพิธีนี่วะ พี่ ดื่มน้ำแป๊บ
วิธีดูดิ มีอยู่ในแบบ เป็นลิฟต์
วิธีรู้วิธีทำลิฟต์ด้วยนะ นี่มันไม่ใช่น้ำ infinity นี่หวะ
ใช่ แล้วทีทำให้มันตกลงมาทำไม
Fucking ตัดคลิปแป๊บ โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้ว เราก็จะทำการอุดซะเลย อันนี้อุตส่าห์รอเผามา โอเคเรียบร้อยได้น้ำ
อุ้ยอุ้ย
infinity มาแล้วครับ
ว้า ไม่ไม่ไม่หายใจ หายใจ
สวัสดีเจ้าเด็กหายใจไม่ออก
จะตายแล้วพี่จะตายแล้วจะตายแล้ว ไม่
ขออนุญาตนะครับ
หายใจ
เธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉัน
เย่ เย่ โอ้ย ลูก ไม่ฉันไม่เอาแล้วฉันหายใจในน้ำไม่ได้จ้า
แล้วพูดตัวเองว่าฉันทำไม
ก็ฉันคือฉันน่ะ ที่ไหน
อยู่ไหนก็ได้ที่พิธีอยากอยู่
เห็นแล้ว จึ๊บ จะเปลี่ยนแมป <laughs> ตาเล่นเปลี่ยน อยู่ไหน นี่ไงล่ะ
โอ้โห หิมะตก
ย่า <laughs> ว้ายหิมะตก
แล้วไง
เย้ถึงเวลาปั๊ม
ปั๊มอะไร
สิ่งบางอย่าง
ปั๊ม snowman อีกแล้ว
ใช่ จะให้เต็มกล่องเลย
เฮ้ย snow มันมีเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ปลาใส่ monster เกลียด monster ที่สุดเลย
แล้ว monster ไม่ตายนะ
monster ไม่ตายก็ใช่ของมัน
แล้วมันก็จะกลับมาฆ่ามินอีก
ก็ไล่ให้ monster ไปเลย
ไปไกลๆแล้วมันก็ยังเดินตามมินอีก
แต่มันไม่เห็นนี่นะ
เห็นนะ โอเค เราได้รับ infinity มาแล้ว ผมก็ขออนุญาตนะครับ ผมจะ
อย่า
ทำการ ทิ้งชุดเกราะ ทิ้งทุกอย่างอันนี้ ไปเพื่อแลกกับเบ็ดตกปลา super infinity นะครับ มาเราก็จะทำการฆ่าตัวเองนะครับ ด้วยซอมบี้
จ้าจ้า จ้าจ้า ทีมายา
ซอมบี้บุกโลก อยู่ไหน เมนปิด monster อยู่ใช่ไหม เปิดเดี๋ยวนะ
ที่ได้
โอ้ น้องเมนปิด monster ทีเดียว ผมนี่ค้างเลย ตัด โอเค เรียบร้อยแล้ว เราทำการ เสก spawn monster มาเลย หรือจะเสก witch ดี creeper ซอมบี้ เออ ซอมบี้เลยแหละ ดีที่สุดแล้ว ซอมบี้ สวัสดีเพื่อน เราจะทำการฆ่าตัวตายนะนายนะนายจ๋า เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ
ไม่เทียเพิ่งตาย เดี๋ยวจะไปช่วย
เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้
สโนบอล
ชุดเกราะนั่นแหละ
นายออกไปจาก
เราดีเกินไป เลือดมันไม่ลดนี่
ใช่ <laughs> ตีตายเองแหละ ผมชุดก่อนสีทองออกมาด้วย เอาไปฉันไม่เอา เอาเสื้อด้วยเมื่อกี้รองเท้าทีรู้สึกว่ามันจะตกไปแล้วอะ
เรียบร้อย ก็ดีแล้ว
แล้วทีไม่เอาเสื้อเหรอ
ไม่เอา
ไม่ใส่นะ
เอาฮัสเลยละกันหิวตายเลย สวัสดี โอ้รู้สึกฟิน ขอตัด ซอมบี้ทำไมนายไม่ฆ่าเราอ่ะ เราอยู่นี่ หัดตีเรามั่งนะ นี่ เห็นไหม เราตีนาย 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 เฮ้ย ทำไมนายทำแบบฉันแบบนี้ เฮ้ย งั้นเราต้องตายด้วย
ทีมินเจอของแล้วล่ะ
แบบอะไรนะ
มินเจอของทีแล้วล่ะ
แล้วเราก็จะทำการไม่ต้อง
จึ๊บจึ๊บ
แล้วมินก็เอาของวิธีไปใช้อย่างมั่วตัว แอดมาครับ แล้วเราก็จะ
ไม่มียังไม่ได้ใช้เลย
ทำการตรงนี้ แล้วก็กดไปตรงนี้ กดดับ ชึบเฮ้อเฮ้อ ทำอยู่ดีๆเราได้เยอะอะ
ทีมีกล่องเปล่า
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
ที่มีกล่องไหมเอ่ย
อุ้ยดูสิครับท่านผู้ชม นี่มินดู
เอานี่ไปก่อนว้า แล้วไม่เอาของเหรอ
ไม่เอา
เอาแล้วมินใช้อ่ะ มินใช้ก็ได้
ขอตัดแป๊บนึง โอเคโอเคตอนนี้รู้สึกว่าเราจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในนี้ครับ
ดูโปรแกรมดิ
คุณไม่ได้รับเชิญคุณออกไปเลย
ที่คนไหนกันเนี่ยมินไม่รู้
อะไรเหรอ
ที่คนไหนเป็นตัวจริง
เข้ามาสิ
คนไหนเป็นตัวจริง
โอ้ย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 
เอามีตีทีอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอย่าอีกครั้งเดียวไม่ได้ตายโอ้ยอีกสองครั้งตายแล้ว
โอ้โหไม่ตีเลย
โอ้ยเลือดลีเลือดลี เลือดลี เลือดลีเจนใครยังชั่ว
ไหนมินขอลองตีหน่อย
โอ้ยเจมส์อย่าทำฉันอย่าทำวิธีอย่าทำวิธีโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมกด sub สำหรับวันนี้สวัสดีครับ